สวัสดีครับ ผม นาย วิทยาเกษร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก วันนี้จะมาทำแบบทดสอบ เฉลยแบบทดสอบ ในรายวิชาฟิสิกส์นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ รถยนต์กำลังแล่นด้วยความเร็ว เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง การเหยียบเบรกที่ทำให้เกิดรถหยุดได้ในเวลา สิบ วินาที ทำให้เกิดความเร่งเท่าใด ก่อนอื่นเราก็ต้องเขียนสมการก่อนนะครับ A เท่ากับ วี สอง ลบ วี หนึ่ง ส่วนด้วย T วี สอง และ วี หนึ่ง ส่วนด้วย T นี้มาจาก วี หนึ่ง มาจาก วี หนึ่ง มาจากความเร็ว เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง วี สอง มาจากการเหยียบเบรกที่ทำให้รถหยุด เท่ากับ ศูนย์ ส่วน T ก็คือเวลา สิบ สิบ วินาที วิธีคิดนะครับ จากสมการ A เท่ากับ วี สอง ลบ วี หนึ่ง ส่วน T A เท่ากับ ศูนย์ ลบ วี สอง หรือ เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนด้วย เวลา สิบ วินาที เราก็ทำหน่วยให้ แปลงหน่วย เราก็จะแปลงหน่วยตัวนี้ การแปลงหน่วยนะครับ หนึ่ง กิโลเมตร เท่ากับ หนึ่งพัน เมตร หนึ่งชั่วโมง เท่ากับ หกสิบ คูณ หกสิบ วินาที หนึ่งชั่วโมง เท่ากับ สามพันหกร้อย วินาที นี่ครับ แล้วก็เท่ากับออกมา A เท่ากับ ลบ เจ็ดสิบสอง K M หรือกิโลเมตร ส่วนด้วย สิบ วินาที ส่วนด้วย สิบ วินาที ต่อ ชั่วโมง เท่ากับ ลบเจ็ดสิบสอง คูณ หนึ่งพัน เมตร ส่วน สิบ วินาที คูณ สามพันหกร้อย วินาที เท่ากับ ลบ เจ็ดสิบสอง คูณ หนึ่งพัน เมตร ส่วน สิบ คูณ สามพันหกร้อย วินาทีกำลังสอง มันสามารถตัดทอนได้นะครับ เราก็ตัดศูนย์ ตัดศูนย์ สามสิบหกกับเจ็ดสิบสอง สามารถตัดได้นะครับ สิบสอง สาม เป็นสามสิบหก สิบสอง หก เป็นเจ็ดสิบสอง สามารถตัดได้อีกนะครับ สาม หนึ่ง เป็นสาม สาม สอง เป็น หก เท่ากับ ลบสอง เมตรต่อวินาทีกำลังสอง คำตอบข้อนี้ ก็คือ A เท่ากับ ลบสอง เมตร ต่อวินาทีกำลังสอง ครับ โอ้ลืมไปครับ วินาทีกำลังสอง มาจาก S สองตัวคูณกันนะครับ แสงอาทิตย์ในประเทศไทยมีความ เข้มพลังงาน เฉลี่ยประมาณ สี่ร้อย วัตต์ต่อตารางเมตร ถ้าเราใช้เลนส์นูนขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบ เซนติเมตรรวมแสงอาทิตย์จนเป็นจุดที่เส้นผ่านศูนย์กลาง สอง มิลลิเมตร แสงที่ได้จะมีความเข้มพลังงานเท่าใด แสดงว่าข้อนี้เขาถาม หาความเข้ม ความเข้มของแสง เนี่ย วัตต์ เราต้องรู้หน่วยของ วัตต์ต่อตารางเมตร ทำได้ดังนี้ครับ สมมุติว่า เป็นเลน แสงเข้า จุดผ่าศูนย์กลาง เท่ากับ เส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับสิบ เซนติเมตร ตัวนี้เท่ากับครึ่งหนึ่งของ เส้นผ่าศูนย์กลางคือห้า เซนติเมตร ส่วน ส่วน ส่วนความเข้ม ตรงนี้มี เส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ สอง ก็จะเป็น หนึ่ง มิลลิเมตร ความเข้ม เข้มแสง เราต้องหาความเข้ม เท่ากับ วัตต์ ส่วน ตารางเมตร หรือ ดับเบิลยู หรือวัตต์ ส่วน หน้าตัด A แล้วก็ความเข้มของแสง ความเข้มของ ไม่ใช่ ความเข้มของ พลังงาน สี่ร้อย เท่ากับ วัตต์ส่วน ตารางเมตร จะได้ สี่ร้อย ส่วนวัตต์ เท่ากับวัตต์ส่วน วัตต์ส่วนเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับพื้นที่ เท่ากับ พาย r กำลังสอง สี่ร้อย เท่ากับ วัตต์ส่วน พาย พายของ รัศมีห้าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ยกกำลังสอง เราสามารถหาวัตต์ ได้นะครับ เท่ากับ สี่ร้อย คูณ ย้ายตัวส่วน ขึ้นไปคูณกับ ตัวข้างบนนะครับ ก็จะเท่ากับวัตต์เท่ากับ สี่ร้อย คูณ พาย ศูนย์จุดศูนย์ห้า กำลังสอง ส่วนความเข้มตรงนี้ เท่ากับวัตต์ส่วน พื้นที่หน้าตัด เท่ากับ สี่ร้อย คูณ ด้วย พาย ศูนย์จุด ศูนย์ห้า ยกกำลังสอง ส่วนด้วย พาย พื้นที่ตรงนี้เท่ากับ พาย r ยกกำลังสอง รัศมีเท่ากับ ครึ่งของรัศมีเท่ากับหนึ่ง พาย คูณด้วย ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ยกกำลังสอง แล้วเราก็หาค่า ในการตัด ตัดพาย แล้วเราก็คิด คำนวณออกมาเท่ากับ ความเข้ม เท่ากับ หนึ่งล้าน วัตต์ ต่อตารางเมตร ข้อนี้ตอบ ความเข้ม ไม่ใช่ ตอบ แสง ที่ ได้จะมี ความเข้ม หนึ่งล้าน วัตต์ ต่อตาราง เมตร ข้อที่สามนะครับ ยาน วอยเอเจอร์ หนึ่ง ถูกส่งไปสำรวจ อวกาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ จวบจนปัจจุบันได้เดินทางเป็นระยะทาง รวมทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านกิโลเมตร จากดวงอาทิตย์ ระยะทางระหว่างโลกและดวงอาทิตย์ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตร ซึ่งออกนอกระบบสุริยะไปแล้ว ที่ระยะทาง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านกิโลเมตร สัญญาณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ส่งจากยาน วอยเอเจอร์ จะใช้เวลาเดินทางมายังโลกประมาณ เท่าใด วิธีทำนะครับ ทำได้ดังนี้ ดวงอาทิตย์ ตัวนี้ให้เป็นยานอวกาศ นี้โลก ระยะทางจากดวงอาทิตย์ เท่ากับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้าน กิโลเมตร ระหว่างโลก กับดวงอาทิตย์ ร้อยห้าสิบ ล้าน กิโลเมตร แล้วเขาบอกว่า สัญญาณคลื่นแม่เหล็กที่ส่งจากยาน มายังโลก จะใช้เวลา เท่าใด กำหนดให้ V เป็น คลื่น แม่เหล็ก ไฟฟ้า V เท่ากับ สาม คูณ สิบยกกำลังแปด เมตรต่อวินาที หรือทำ แบบหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่ง สาม สิบยกกำลังแปด เราก็ใส่ศูนย์ไป แปดตัว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อเมตรต่อวินาที V เท่ากับ ระยะ ส่วนด้วยเวลา แล้วก็ย้าย สาม ศูนย์ ศูนย์ แปดตัว เท่ากับ ระยะทาง หนึ่งหมื่น เก้าพัน บวกด้วย ร้อย ห้าสิบ ล้านกิโลเมตร ส่วนด้วย t หรือเวลา เราต้องแปลง กิโลเมตรให้เป็น เมตร ทำได้ดังนี้ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บวกด้วยร้อยห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน กิโลเมตร เท่ากับ เราใส่ศูนย์ให้ครบนะครับ หนึ่ง เก้าหนึ่งห้า เติมศูนย์ เท่ากับหนึ่งเก้าหนึ่งห้าศูนย์ ล้านมีศูนย์ทั้งหมดหกตัวใส่ลงไปเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก คูณด้วย เปลี่ยนเมตร เปลี่ยนกิโลเมตรให้เป็นเมตร คูณด้วยหนึ่งพัน ก็จะเท่ากับ หนึ่งเก้าหนึ่งห้าศูนย์ ศูนย์ หกตัวนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก บวก อีกสามตัว เป็น หน่วยเป็นเมตร แล้วเราก็ตั้งออกมาใหม่ สามศูนย์ กี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เท่ากับ หนึ่ง เท่ากับตัวนี้นะครับ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ส่วนด้วย t หรือเวลา ย้ายข้างมาเป็น t ก็เท่ากับ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ส่วนด้วย สาม ศูนย์ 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 แปดตัว เราก็ตัดทอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด t ก็เท่ากับ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ส่วนด้วย สาม หน่วยเป็นวินาที เราจะแปลงหน่วย เปลี่ยนหน่วยให้เป็นชั่วโมง t เท่ากับ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ส่วนด้วย สาม t เท่ากับ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ หาร แต่เดิมเป็น สาม เราจะเปลี่ยนวินาทีให้เป็นชั่วโมง เราก็คูณ แล้วก็หารด้วย สามพันหกร้อย ตัดทอน ตัดศูนย์ แล้วเราก็คิดเลขออกมา มันตัดอีกไม่ได้ t ก็จะเท่ากับ คิดออกมาแล้วจะได้ สิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม ที เท่ากับ ปัดขึ้นไปเป็น สิบแปด ชั่วโมง ตรงนั้น สัญญาณ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่ส่งจากยาน มายังโลก จะใช้เวลา ประมาณ สิบแปด ชั่วโมง